แกะของขวัญอีกแล้วรอบนี้มาจาก HOP INN นะคะ มาดูกัน ได้หนังยางผมไป แกะกล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าของขวัญจาก HOP INN มีอะไรให้เราบ้าง Happy New Year ไหนนะซูมซูมดูสิซูมนี่ Happy New Year สองศูนย์สองสามนะคะ น่าจะเป็นสมุดโน้ตนะคะ เป็นคอลเลกชัน เจ เค เอ็กซ์ HOP INN นะคะ ก็สมัครสมาชิก HOP INN ฟรีด้วยนะคะ ก็ที่เห็นเราไปท่องเที่ยวบ่อยๆ เดินทางบ่อยๆ เราก็พักแบบ budget hotel อย่างเงี้ย คืนหนึ่งหกร้อยบาท จะเป็นแบบเตียงใหญ่หรือเตียงคู่ก็ได้ คือสะดวกสบายมาก เราก็เพิ่งรู้ด้วยว่า เวลาที่เราไปค่ะ สามารถเช็คอิน late ได้ คือถ้าเราสมัครสมาชิกเราก็ได้เป็น Blue เลยเนอะเป็น Blue ปุ๊บเนี่ย เราเช็คอินได้บ่ายสอง บางครั้งเนี่ยเราไปวิ่งเสร็จกลับมาอาบน้ำก็ทันนะคะ ถ้าบ่ายสอง แต่ถ้าเกิดว่าเราไปพักเกิน ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบห้า คืนต่อปีอ่ะ เราก็จะได้เป็นสมาชิก Gold ซึ่งสิทธิ์ก็คือเราสามารถเช็คเอาท์ได้ตอนสี่โมงเย็น โอ้ยแกะของขวัญต่อก่อน อันนี้นะคะสมุดหนึ่งเล่ม เย้ อะไรอีกอันหนึ่งกระเป๋าผ้า โอ้ยเป็นกระเป๋าผ้าที่หนานะคะ หนามาก หนักเลยแหละ ก็น่าจะแข็งแรงดีเลยค่ะ กระเป๋าผ้ามันใช้ตลอดเลยดีมากค่ะ เอาไว้ใส่กับข้าวเวลาไปซื้อได้ใส่คอมพิวเตอร์ได้ อีกอันนึงก็ดูจากทรงแล้วก็คงไม่ใช่อะไรนอกจากกระบอกน้ำใช่หรือไม่ จริงๆลูกเพจมัมที่ได้รางวัลนะคะ น่าจะได้สามชิ้นนี้เหมือนกัน ก็ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคนที่ได้รางวัลเห็นว่าอยู่ต่างประเทศแล้วก็กำลังจะกลับมาไทยก็มารอรับของขวัญแบบเดียวกันนี้เลย อุ้ยน่ารักอ่ะ Have a good day วัสดุดีเลยนะคะ แล้วก็เป็นใส่แบบเนี่ยเป็นเป็นรูแบบนี้เนาะ ก็คือใส่ชาได้แหละ เวลากินก็คือกด press อ๋อ มันค่อยๆออกมา อ๋อ โอเค เป็นแบบนี้ โอ้วัสดุดีงามนะคะ แล้วก็มีตัวแบบยางๆกันน้ำหกออกมา สามารถที่จะใส่กระเป๋าใส่เป้ได้เลย แล้วก็เป็นไซส์ที่พกกำลังพอดี สรุปนะคะ ตามชิ้นของขวัญจาก HOP INN ค่ะ HOP INN ที่พักที่เรา love love นี่ค่ะ เย้ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วย Happy New Year See Ocean บายบาย ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ไปไหนก็เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไปพักที่ HOP INN กันด้วยค่ะ มีเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทยแล้ว บางจังหวัดมีหลายสาขาด้วยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย